ในที่สุดก็เป็นวันหยุด คุณซื้อตั๋วไปยังเกาะที่ลืมไม่ลงซึ่งเต็มไปด้วยความบันเทิง เฮลิคอปเตอร์จะพาคุณไปที่นั่น น่าเสียดายที่คุณผ่อนคลายได้ไม่มากนัก เพราะนอกเหนือไปจากความสนุกสนานแล้ว คุณต้องไขปริศนาด้วย และในตอนท้ายของคลิป ให้นับคะแนนดูว่าคุณทำได้ดีแค่ไหน คุณจะได้สนุกทั้งวัน ปริศนาที่ท้าทายต้องใช้สมาธิและความสนใจ แต่คราวนี้คุณต้องการที่จะไขปริศนาอย่างผ่อนคลาย ขอให้สนุกนะ สิ่งแรกที่คุณทำคือไปปาร์ตี้ริมชายหาด แสงแดด ทะเล หาดทรายขาวท่ามกลางอากาศร้อน คุณหยิบน้ำอัดลมแล้วไปเต้น จู่ๆ เพลงก็หยุด คุณถามดีเจว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนดึงสายไฟออกจากลำโพง เธอกล่าว คุณไปหลังเวทีและเห็นสายไฟห้าเส้น ทุกเส้นมีสีต่างกัน ต้องเสียบสองเส้นเข้าไปในลำโพงเส้นไหน เร็วเข้า ช่วยปาร์ตี้ให้ได้ สีแดงและสีเขียวมีเครื่องหมายที่มีสีตรงกันอยู่ที่มุมซ้ายของลำโพงแต่ละตัว ปาร์ตี้ดำเนินต่อไป คุณเหนื่อยและหิว คุณจึงไปร้านอาหาร มีบุฟเฟ่จานร้อนมากมาย คุณหยิบแซนด์วิชสองอันแล้วนั่งลงที่โต๊ะ หลังอาหารมื้ออร่อย คุณตัดสินใจที่จะกินผลไม้สดเป็นของหวาน คุณหยิบกล้วย แอปเปิ้ล สับปะรด และกีวีมาที่โต๊ะ มีผลไม้เหล่านี้บางชนิดที่ไม่สด ผลไม้อะไร และทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถาดผลไม้เกือบว่างเปล่า แต่มีกีวีเหลือเยอะมาก คนไม่กินเพราะมันไม่ค่อยสด หลังอาหารกลางวันคุณไปที่ชายหาด ทรายร้อนมากจนแทบจะทอดไข่ได้ ดังนั้นคุณเลยใส่รองเท้า คุณเห็นกลุ่มคนกำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่ คุณอยากจะเล่นด้วยเลยเดินเข้าไปใกล้พวกเขา แต่สนามกลับว่างเปล่า มันเป็นภาพลวงตา หรือว่าผู้คนออกจากตรงนั้นเร็วซะจนคุณไม่ได้สังเกต คุณคิดว่าไง มันเป็นภาพลวงตา เพราะไม่มีรอยเท้าบนทราย แดดร้อนมาก คุณเลยตัดสินใจเข้าไปในป่าเพื่อซ่อนตัวในร่ม คุณเดินมาถึงที่โล่งกว้าง และเห็นหลายคนนั่งขัดสมาธิอยู่ พวกเขากำลังนั่งสมาธิ ผู้คนผ่อนคลาย หลับตา และไม่เห็นว่าคุณมา คุณนั่งลงข้างๆพวกเขาอย่างระมัดระวัง และตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติกับคนเหล่านี้ อะไรกันแน่ พวกเขาไม่เพียงแค่นั่ง แต่ลอยขึ้นจากพื้นสองสามนิ้ว พวกเขาเป็นใครกัน คุณกลัวและวิ่งหนีไปจากที่นั่น คุณวิ่งผ่านป่าและเห็นถนนสามสาย สายหนึ่งมีเศษแก้วเกลื่อนกลาด มีต้นไม้ที่มีหนามอยู่บนถนนสายที่สอง และคุณเห็นถ่านหินร้อนจัดอยู่บนถนนสายที่สาม คุณจะเลือกถนนสายไหน อันที่จริงคุณผ่านถนนสายไหนก็ได้ คุณใส่รองเท้าบนชายหาด จำได้ไหม ที่ใจกลางของเกาะ คุณก็พบบ้านหลังใหญ่ที่หลังคาพังและหน้าต่างแตก แต่มีเสียงดนตรีดังมาจากข้างใน เมื่อมองเข้าไปข้างในก็เห็นกลุ่มคนใส่เสื้อกันฝนเต้นเพลงเทคโนอยู่ คุณเข้าไปร่วมปาร์ตี้และสังเกตว่าแต่ละคนมีเขี้ยวยาวโผล่ออกมาจากปากของพวกเขา คนที่เต้นหันมาหาคุณและดูไม่เป็นมิตร ตอนแรกคุณกลัว แต่แล้วคุณก็รู้ว่าคนพวกนี้แกล้งทำเป็นแวมไพร์เท่านั้น เขี้ยวและเสื้อคลุมเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งกายเท่านั้น คุณรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาไม่ใช่แวมไพร์จริงๆหลังคาอาคารพัง แสงแดดส่องเข้ามา พวกแวมไพร์ควรจะกลัวมัน คุณเต้นต่อไป และทันใดนั้นคุณก็รู้สึกหวาดกลัว คนที่เต้นอยู่ไม่ใช่แวมไพร์ แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์เช่นกัน ทำไมถึงคิดอย่างนั้น มีกระจกอยู่บนผนัง และมีเพียงคุณเท่านั้นที่มีเงาสะท้อนอยู่ในนั้น คุณวิ่งออกจากอาคารและเข้าไปในป่า นกพิราบขาวบินผ่านคุณ และคุณได้ยินเสียงผู้คนในระยะไกล คุณเดินผ่านพุ่มไม้และพบว่าตัวเองอยู่ในพิธีแต่งงาน ผู้คนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ เจ้าสาว เจ้าบ่าว เพื่อนๆของเขา และเพื่อนเจ้าสาวสองคนยืนอยู่ข้างหน้า ทุกอย่างดูเรียบร้อยดี แต่แล้วคุณก็รู้ว่าหนึ่งในคนเหล่านี้เป็นมนุษย์ต่างดาว ใครกันเจ้าสาว คุณก็เห็นว่าเธอมีสามมือ มันไม่ได้ทำให้คุณกลัวเท่าไหร่นัก หลังจากพิธีงานเลี้ยงก็เริ่มต้นขึ้น คุณพูดคุยกับแขก หยิบเครื่องดื่มและอาหารว่าง ชายชราขึ้นไปบนเวทีเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ เขาบอกว่าเขามีของขวัญให้คู่บ่าวสาว ยาอายุวัฒนะที่ทำให้คนอายุน้อยลง ห้า ปี และยืดอายุไข ยาอายุวัฒนะชนิดเดียวกันอยู่ภายในเครื่องดื่มทุกชนิด และทุกคนดื่มได้ แขกทุกคนรีบไปที่โต๊ะและหยิบแก้ว บางคนดื่มสองแก้วพร้อมกัน บางคนดื่มห้าหกแก้วติดต่อกัน บางคนดื่มเพียงแก้วเดียวอย่างรวดเร็ว และในหมู่คนทั้งหมดมีหญิงชราคนหนึ่ง เธอค่อยๆดื่มค็อกเทลของเธอและอ่อนเยาว์ขึ้นเล็กน้อย ทำไมยาอายุวัฒนะถึงมีผลกับเธอ แต่ไม่มีผลกับแขกคนอื่นๆยาอายุวัฒนะอยู่ในก้อนน้ำแข็ง หญิงชราดื่มเป็นเวลานาน และน้ำแข็งในแก้วมีเวลาละลาย คุณออกจากปาร์ตี้และสำรวจเกาะต่อไป ข้างหน้าคุณจะเห็นอุโมงค์ที่มีป้ายเตือนว่า ระวัง มีผีอยู่ข้างใน ผู้ชายและผู้หญิงเดินเข้ามาหาคุณ พวกเขาเสนอให้วิ่งผ่านอุโมงค์เพื่อตรวจสอบว่ามีผีอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า เพื่อที่จะได้ไม่น่ากลัวนัก พวกคุณทั้งหมดจึงวิ่งจับมือกัน หญิงสาวอยู่ตรงกลาง ภายในอุโมงค์หนาวและลื่น คุณไม่ได้ยินอะไรเลยคุณกำลังเข้าใกล้ทางออก และในที่สุดก็ออกมาได้ มันน่ากลัวนิดหน่อย คุณพูด ดีนะที่ฉันอยู่ตรงกลาง ผู้หญิงกล่าว ผมก็ด้วย ผมเลยไม่กลัว ชายคนนั้นพูด ณ จุดนี้คุณรู้ว่ามีผีอยู่ในอุโมงค์ คุณคิดออกได้ยังไงคนสามคนวิ่งเข้าไปในอุโมงค์และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ตรงกลางได้ นั่นคือผู้หญิง และผู้ชายคนนั้นจับมือกับใครกัน คุณกลัวและไปจากที่นั่น ในตอนเย็นคุณกลับไปที่โรงแรมและพบว่าไฟไหม้ มีไฟบนชั้นของคุณ คุณวิ่งเข้าไปข้างใน ไฟลุกอยู่ทุกที่ คุณมีของมีค่าสองอย่างที่คุณต้องการนำออกไป ตู้เซฟขนาดเล็กพร้อมเอกสารและเงิน และแล็ปท็อปสำหรับงานของคุณ คุณต้องเลือกสิ่งหนึ่งเอาคอมพิวเตอร์ไปสิ ตู้เซฟส่วนใหญ่ทนต่ออุณหภูมิสูงได้ แต่แล็ปท็อปไม่น่าจะทนได้ คุณมาเอาของที่ตู้เซฟของคุณหลังจากไฟดับได้ คุณได้ห้องใหม่บนชั้นสิบ มันกว้างและเห็นวิวมหาสมุทรจากหน้าต่าง คุณกำลังจะเข้านอน แต่มีคนมาเคาะประตู ผู้จัดการนั่นเอง เธอบอกว่ามีงูอยู่ในห้องของคุณ และคุณต้องมองหามัน มองไปรอบๆและหาสัตว์เลื้อยคลานสิคุณเห็นม่านลูกปัดหลังห้องที่สองไหม ในบรรดาลูกปัดคุณสังเกตเห็นงูได้ คุณปล่อยงูเข้าไปในป่า กลับไปที่โรงแรมของคุณ และสังเกตเห็นรอยเท้าบนพื้นไม้ปาเก้ มีคนมาที่นี่และต้องการขโมยอะไรบางอย่าง คุณโทรหาผู้จัดการและบอกเธอว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเจอผู้ต้องสงสัยสามคนแล้ว และคุณต้องเดาว่าใครที่บุกเข้ามาในห้อง มีผู้ชายสองคนสวมรองเท้าและผู้หญิงเท้าเปล่า คุณจะเลือกใคร หญิงสาวทิ้งรอยเท้าพวกนั้นไม่ได้แน่ ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างเธอสวมเสื้อผ้าเปียก เท้าของเขาก็เปียกด้วย แต่เขาสวมรองเท้าแตะเพื่อซ่อนรอยเปียกไว้ รอยเท้าในห้องนั้นเปียก เสื้อผ้าของผู้ชายคนที่สองแห้ง เสื้อผ้าของผู้หญิงก็แห้งด้วย ซึ่งหมายความว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อเปียกได้เข้าไปในห้องของคุณ คุณหลับในห้องใหม่ไม่ลง ตอนนี้ตีสามแล้ว และคุณตัดสินใจที่จะไปเดินเล่นที่ชายหาด ทันใดนั้นคุณก็ได้ยินเสียงบางอย่าง สาวสวยยืนอยู่นอกหน้าต่าง เธอกำลังยิ้มและมองมาที่คุณ ตอนแรกคุณยิ้มตอบ แต่แล้วคุณก็หยิบของและวิ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว คุณโทรหาผู้จัดการและบอกว่าคุณจะไม่พักที่โรงแรมนี้อีกต่อไป ทำไมคุณทำอย่างนั้นล่ะ ห้องของคุณอยู่บนชั้นสิบ หญิงสาวมองมาที่คุณจากนอกหน้าต่าง และคุณก็รู้สึกกลัว คุณนอนไม่หลับจนถึงเช้า และตัดสินใจออกจากเกาะนี้ คุณนั่งบนทรายและรอเฮลิคอปเตอร์มาถึง และปล่อยบันไดเชือกลงมา คุณกำลังจะปีนขึ้นไป แต่ทันใดนั้น เฮลิคอปเตอร์อีกลำก็มาถึง มันมีเชือกแบบเดียวกันด้วย ตอนนี้คุณต้องเลือกเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกต้อง ดูนักบินของเฮลิคอปเตอร์ลำแรกดีๆสิ มันคือมนุษย์ต่างดาว คุณขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ที่สองแล้วบินออกไป ลำแรกกลายเป็นยานอวกาศ วันหยุดของคุณสิ้นสุดลงแล้ว ซึ่งหมายความว่าถึงเวลามาดูกันแล้วว่าคุณตอบได้กี่ข้อ ศูนย์ถึงสี่ คะแนน พยายามไขปริศนาตรรกะให้มากขึ้น และคุณจะทำได้ดียิ่งขึ้น หรือบางทีคุณอาจแค่ตัดสินใจที่จะไม่เครียดมากเกินไปและพักผ่อนในวันหยุดนี้ ห้าถึงแปด คะแนน ไม่เลว งานเลี้ยงและบรรยากาศงานเฉลิมฉลองไม่ได้ทำให้ความใส่ใจและความมีไหวพริบของคุณลดลงเลย แต่คุณทำได้ดีกว่านี้อีกนะ เก้าถึงสิบสอง คะแนน คุณผ่อนคลายได้ เพราะคุณไม่เพียงแต่สนุกแต่ยังได้ฝึกสมองอีกด้วย สิบสามถึงสิบห้า คะแนน คุณไขปริศนาตรรกะได้อย่างรวดเร็ว และหาทางออกจากสถานการณ์ที่มีปัญหาได้ แต่อย่าลืมพักผ่อนและผ่อนคลายสมองบ้างล่ะ